สวัสดีครับ เราพบกับช่อง First F1
ช่องเฟิร์ส F1
ผมจะมาสอนการว่ายน้ำแล้วก็ดูลีลากันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
ไลค์กดไลค์กดติดตามด้วยครับ
แล้วก็กดติดตามนะครับ ไปชมกันเลย
เฮ้ย
นะครับจะเป็นสายใหญ่แล้วผมก็ว่ายน้ำได้แล้ว ดูลีลานะครับ
เอาไป น้ำเย็นไหม
เย็นมากครับมันของใหญ่
โอเค ไปเลย กลับมา โอเค มีลีลาไหนอีก โชว์ ลีลาไหนอีก ดำน้ำได้ไหม
ฮะ
ดำน้ำได้ไหม
ดำน้ำ 10วินะครับ
<laughs> ว่ายไหนว่ายแบบไหนได้บ้าง
ดำน้ำ10 วินะครับ
ว่ายแบบไหนได้บ้าง ท่าไหนได้บ้าง อือหือ <laughs> ท่าไหนได้บ้างครับ
กบ
กบ อ่ะท่ากบไป โอเค อันนี้หมาอะไร หมาตกน้ำ โอ้โห เป็นไงเหนื่อยไหม เหนื่อย <laughs> พักบอร์ดก่อน เดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวถึงตาคุณเฟิร์สนะครับ
ลีลาพี่เฟิร์สกันนะ ไปค่ะ
สวัสดีครับผมจะมาสอนวิธีการว่ายน้ำนะครับเราก็จะมาดูผมว่ายน้ำ เริ่มเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ
เฉียงไปนู่น ไปนู่นเลย ไปตรงทุ่นเลย เอาไปทางนี้ดิ ไปตั้งแต่นั้น
ไปซื้อเถอะนะครับ
เลย
ไปเลย
เอาโชว์ท่าปลาดาว พี่เฟิร์สท่าปลาดาวได้ไหม
ได้
เอาเลย ท่าปลาดาวกันทั้งคู่เลย
ขอลองดู
เออตรงนี้แหละ ท่าปลาดาวเลยครับ ท่าปลาดาวทางไหนก็ได้
ไม่รู้จะทำได้ไหม
ลองดู
เจ๊ไปที่ไหน
ท่าปลาดาว
ตรงนู้น ต้องลองนะ ได้ไหม
อันนี้ท่าอะไรคะ อันนี้ท่าอะไร
ท่าปลาดาวค่ะ
เอาปลาดาว ท่าลอยตัวใช่ไหม เอาท่าแบบพี่เฟิร์ส ท่าปลาดาวแบบนี้ ไปแล้ว <laughs>
กระโดดน้ำกระโดดน้ำ
หนาวไหมคะ กระโดดน้ำไปเลยค่ะ หนาวไหม
อ๋อ
อ่ะไปแข่งกันเลย พักก่อนเหรอ โอเค หยุดพักก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยเนาะตรงนู้นน่ะ ดูพี่เฟิร์สแล้วก็น้องกุนซือแข่งว่ายน้ำกันนะคะ ไป โอ้ใครถึงก่อน <laughs> ฉิวเฉียดฉิวเฉียด ระยะสั้นนะคะ เพราะว่าไปไกลไม่ได้มากกว่านี้ มีคนอื่นเล่นอยู่ อ่ะ ไป ฟรีสไตล์ เหนื่อยหรือยัง มีท่าไหนจะโชว์อีกคะ น้ำเย็นไหม พี่เฟิร์สไปได้อีกไหม ว่ายไปเลย
เจอกันท่ากบนะครับ มาเอาเลยนะครับ
อ่ะพี่เฟิร์ส
ไปแล้วครับ
มาครับท่าหมานะครับ
โอ้
ขอจบคลิป
จบคลิปเป็น
เพียงแค่นี้นะครับ
อะไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย
กดไลค์ กด subscribe แล้วกดแชร์ด้วยครับ บาย
บาย